สวัสดีครับ ผมนายวิริยะ พลผอมนะครับ อันนี้บอร์ดที่ต่อนะครับ แล้วก็อันนี้คือโค้ดที่เขียนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับค่า R นะครับ อันนี้พอแรงดันอยู่ที่ 3-5 โวลต์ ไฟเบอร์ 13 มันก็ดับนะครับ ขอบคุณครับ